วิธีเปลี่ยนไฟเลี้ยวกับไฟถอยท้ายนะครับของ Jazz GK ครับ ก็ไขน็อต2ตัวนี้ เราจะใช้ตัว T หรือเบอร์ 8 ธรรมดาก็ได้นะครับ ก็เตรียมผ้าไว้นะครับ เพื่อรองกันเป็นรอยครับ ก็ดึงเข้าหาตัวเลยนะครับ มันจะออกมาอย่างนี้ เอาผ้ารองด้านล่างกันเป็นรอยนะครับ ทีนี้มาดูด้านหลัง ด้านหลังจะเป็นไฟถอยกับไฟเลี้ยวนะครับ ก็บิดเปลี่ยนเหมือนกันเลยครับ อันนี้ไฟถอย อันนี้ไฟเลี้ยวครับ ครับ บิดเปลี่ยนก็ดึงเปลี่ยนได้เลยครับ แล้วก็ใส่กลับเหมือนเดิม ครับ แค่นี้ครับ ไขน็อตเรียบร้อยครับ ขอบคุณครับ